สวัสดีครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านครับ รักข้ามโขงคลิปนี้ จำวัดอยู่นี่กะบ่สมควรจะโทรมาหยอกมาเล่นกับ สาวลาวนะครับ บ่ว่าสาวลาวในรายการเปิดใจหรือสาวไทยนะครับ ถ้าจำวัดจำศีล อยู่ในศีลกินในธรรมนะครับนะบ่น่าจะออกมา บอกกับ ผู้แสผู้สาวดอกครับเนาะ ซอยทั้งสายบุญ พวกยากจนยากไร้ขาด เขินกะบ่มีปัญหาดอกครับ แต่ว่าคันที่มาเว้ายั่วเว้าหยอก ซอยเหลือสาวลาวนี่กะ ซอยได้นะครับนะแต่ว่าจะมาเว้าเรื่องแบบว่าสู่สาวนะครับ สำหรับที่จำวัดจำว่านะครับนะ อันนี้ผมบ่ได้กล่าวหาพระสงฆ์องค์เจ้าเลยครับ เพราะว่า ผมเป็นคนซอกแซกนะครับเป็นคนถามแง่ถามหยอกเล่น สำหรับสาวลาวคนใดที่โทรมาเล่นกับผมหรือผม ที่โทรไปหยอกเล่นกับสาวลาวนะครับ ผมก็ได้ถามทุกสุขหลายเรื่องเนาะครับเนาะ น้องๆเขาก็บอกว่าบางคนก็มีคนโอนคนซอยอยู่ห้าร้อยหรือว่าพัน แต่ว่าบางคนก็บ่ อ่าเวลาจะขอบใจก็ภาษาลาวเอิ้นขอบใจเนาะครับ เวลาจะขอบใจก็บ่ให้เห็นหน้าเห็นตาว่าซั่นครับ บ่จากวิดีโอคอลนะ มันก็คิดไปได้นะครับนะอาจจะอยู่ในวัดในว่านะครับ เพราะว่ามันเคยมีประสบการณ์มาแล้วนะครับ ก็บ่อยากเว้าถึงนะครับ ในอดีตคลิปก่อนๆผมก็เคยเว้า ว่าบางคนก็สึกออกมาใหม่ๆนะครับ บ่แม่นบางคนก็หลายคนนะครับเนาะ สำหรับแฟนพันธุ์แท้สาวลาวเปิดใจก็รักข้ามโขงก็จะรู้ดีนะครับเนาะ ว่าบวชสึกใหม่มาจีบสาวลาวในรายการเปิดใจกันหลาย เพราะฉะนั้นก็ให้เข้าใจว่า ประเพณีลาวยังดีงามอยู่ครับสาวส่ำน้อยสาวส่ำใหญ่ผู้เฒ่าผู้โถนี่ มักลงวัดลงว่าในวันศีลนะครับ เพราะฉะนั้นน้องๆก็อาจจะเข้าใจนะครับว่าเสียงน่ะเสียงเป็นพระสงฆ์องค์เจ้านี่ก็ที่แตกต่างกับ เสียงอ่าคนธรรมดา เพราะว่าคนเคยฟังเทศน์ ทุกศีลนี่ก็จะรู้นะครับว่าเสียงคนกับเสียงพระมันก็ แตกต่างกันนะครับนะ เพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็มีจุดมุ่งหมายที่ว่า เวลา หนุ่มไทยหรือ อ่าจำวัดจำว่าไปขอเบอร์ขอไลน์นำสาวกับ น้ำแอดนะครับมันก็ได้เสียเงินเสียทองนะครับเนาะยอมรับ จริงความจริงนะครับว่าช่วงนี้ก็ กลับมาขายเฟซขายไลน์กันอีกแล้วนะครับ บางช่องนะครับ ผมบ่ได้เหมารวมนะครับ ก็มี เอฟ ซี หลายๆคนก็ทักทายมาเฮฟวี่คันมี ไลน์ผู้เสียผู้สาวก็ ให้ฟรีเลยเด้อ เพราะว่าเฮาไปถาม นำแอดบางช่องได้เสียเงินค่าน้ำมันห้าหกร้อยผมว่า ก็คือนั่นแหละครับก็กลับมาเป็นแบบนี้แหละครับนะก็ บ่มีปัญหาครับถ้าเฮา มักสาวส่ำน้อยนะครับนะ ก็ได้นะครับนะส่วนผมก็ อ่าเป็นผู้ที่ว่าเว้า อ่าให้มันเข้าใจกันบ่ให้มีการหลอกลวงกัน ถามมาขอเฟซขออะไรนำผมกะกันผมมีผมก็ให้ได้ฟรีนะครับนะ อย่างน้องแก้วนี่ก็ให้ได้ฟรีได้คันผู้ใดสนใจ เพราะว่าผมได้รับอนุญาตจากน้องเขาแล้วนะครับนางเอก เอ็ม วี ประจำช่องผม บางคนก็ว่าเอ้ยเฮฟวี่คือเอาน้องแก้วมา ลงคลิปดูแท้กะสัญญากับน้องเขาแล้วครับว่า เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของรายได้แต่บางคลิปต้องให้น้องเขานะครับ สองสามร้อย ก็ว่าไปนะครับเพราะว่ารายได้มันก็บ่หลายนะครับนะ เพราะว่าถ้าเอาคนอื่นมาลงมันก็จะเว้าให้ผมได้นะครับ ว่าบ่ได้รับอนุญาตแต่ส่วนน้องแก้วกับ พวกน้องแอนนานี่ก็สนิทกับผมนะครับสามารถไปกินข้าวบ้านเขาได้เลย อ่าผู้ใดจะ ติดต่อน้อง ไปเรียนไปเที่ยวฟังสปป.ลาวนี่ก็ได้นะครับนะ บ่มีปัญหาครับสำหรับ อ่าไปพักอาศัยกินข้าวกับบ้านเขาได้ยามเว้นนะครับนะบ่ได้ค้างคืนครับ เพราะว่าก็ มันผิดประเพณีเขานะครับ อ่าบางคนไปเที่ยวลาวก็อยากไปกินข้าวกินน้ำเงื่อนผู้นั้นผู้นี้อยากไปเยี่ยมไปยามได้ครับนะ ติดต่อมาทางผมได้เพราะว่าผมรู้จักน้องๆเขาหลายคน หลายหมู่บ้านครับ อ่าแต่ว่าผมก็บางคนก็บ่เปิดเผยเนาะครับเนาะเพราะว่าน้องเขาก็บ่ได้ออกคลิปก็คุยกับผมลับๆเงียบๆก็มีนะครับนะ เพราะฉะนั้น เรื่องที่ว่ามี อ่าพระสงฆ์องค์เจ้าอาจจะโทร จีบโทรคุยกับสาวลาวเปิดใจก็อาจจะเป็นไปได้เนาะครับเนาะ ผมก็บ่ได้กล่าวหาดอกครับแต่ว่าเพียงสงสัย ถ้าบ่เปิดหน้าเปิดตาก็มีลูกมีเมียมา บ่ทันเลิกลากันแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ อยู่ในผ้าเหลืองนะครับนะ เพราะว่ามันก็มีอดีตหลายๆคลิป บางคนสร้างบ้านให้จนแล้วก็บ่รู้ว่าไผนะครับ บางคนก็สงสัยเป็นพระสงฆ์องค์เจ้าเนาะ มันก็ความคิดเห็นแตกต่างกันไปครับนะ มันก็ห้ามใจคนนั้นคนนี้คิดบ่ได้เนาะครับเนาะ เพราะฉะนั้นสาวลาวหลายๆคนก็ ที่ผมทักทายซักแซดไปก็อยากฮู้ว่าไผโทรมาหาเขาเนาะครับเนาะ เปิดหน้าเปิดตาใส่กันเลยเพราะว่าบางครั้งก็อาจจะเป็นเนื้อคู่กันอีหลี ในเมื่อหนุ่มไทย หลายๆคนเห็นสาวลาวในรายการเปิดใจแทบทุกคน เป็นหยังสาวลาวที่เห็นหน้าเห็นตาหนุ่มไทยบ่ได้เนาะครับเนาะแต่ว่าบางคนก็อยากอาย บ่กล้าไลฟ์สดนะครับแต่ว่าจะคุยสาวนี่มันก็แปลกประหลาดนะครับนะ อยากจีบอยากล้มเด็กน้อยอยากได้เด็กน้อยมาเป็นเมียนี่ก็บ่กล้าเปิดหน้าตา อ่าให้เด็กน้อยเบิ่งมันก็บ่ถูกต้องนะครับนะ บางคนก็เขาจะขอบใจขอบคุณที่ซอยเหลือเขาเนี่ย ก็ว่าเขาเห็นหน้าเห็นตาเนี่ยมันก็แปลกประหลาดนะครับ เพราะฉะนั้นผมจึงพาดหัวคลิปว่าเออ ถ้าอยู่จำวัดจำว่าก็บ่ควรที่ที่มายุ่งกับสาวเปิดใจนะครับนะ อาจจะผิดศีลข้อสามหรือว่าข้ออะไรก็อาจจะเป็นได้นะครับ ท่านผู้ชมบางคนก็อาจจะว่าเฮ้ยเฮฟวี่เว้าไปทั่ว ก็บ่ได้เว้าไปทั่วครับเพราะว่าผมเป็นคนซอกแซกนะครับนะ อ่าเว้าเรียนเว้าหัวกับน้องๆฟังเล่าวนี่ผมก็ถาม ผมถามบ่คือหมู่หรอกครับ ผมเว้าลึกไปเลยนะครับนะ ตั้งแต่ ขาหอดหัวมานะครับ เรื่องไตสะดือผมก็ถามนะครับ ผมมีปัญหาผมนะทะลึ่งปึงปังอยู่แล้วครับนะผมเป็นคนมักทะลึ่ง น้องๆบางคนเขาก็มักซ้ำนะผมทะลึ่งเขาก็ทะลึ่งตอบมานะครับ บ่ใช่ปัญหาสำหรับผมนะครับส่วนหนุ่มไทยบางคนหรือหลายๆคน ที่เว้ากับน้องๆฟังเล่าจังไดบ่รู้นะครับ แต่ว่าผมก็ได้ซอยบางเขตอยู่ทีละร้อย สองร้อย สามร้อยก็บ่เกินห้าร้อยนะครับนะ คือว่าเป็น อ่าเป็นลุงเป็นหลานกันไป ผมถือว่าน้องๆฟังเล่าหลายๆคนเป็นลูกเป็นหลานกับผมนะครับ ผมก็บ่ได้กีบผู้ใดนะครับผมเป็นแอดมินก็ เบ้าให้กันฟังนะครับผู้ใดที่หลอกต้มกันผมก็ต้องวิพากษ์วิจารณ์ ตักเตือนกันนะมันบ่เป็นการดีครับมันบาปนะครับนะ มันบาปนะครับต้มเงินกันนี่ครับนะ ผู้เฒ่าผู้โถกับมากย่องบางคนนี่เบิดตนเบิดโตนะ นะครับบางคนมีลูกมีเมียก็อยากมาเว้าเนี่ยเว้าหยอกเว้าทางเขา อ่าพอเมียจับได้กับคิดกันมาเรื่องตื้อๆกับมีครับ อ่าบางคนโอนเงินให้ผู้สาวเป็นหมื่นเป็นแสนเมียจับได้บ่เห็นบ่ครับคลิปเก่าๆผมนะ แตกแยกกันก็มีนะครับนะเพราะฉะนั้น เบิ่งสาวลาวเปิดใจเบิ่งเพื่อความเปิดเพลิน เบิ่งน่ารักของน้องๆฟังพุ่นนะครับ ซ้ำนี่ก็ดีใจแล้วนะครับเห็นหน้าน้องนุ่งจิ้มริมน่ารักนะครับนะ ก็คุยเรื่องเล่าก็ธรรมดานะครับแต่ว่าก็จะได้เป็นลูกเป็นเมียที่ก็ข้ามไป เจรจากับพ่อแม่เขาเลยนะครับ เพราะว่าประเพณีหรือกฎหมายของลาวแต่งงาน ต่ำกว่าสิบห้าปีได้นะครับนะสถิติเขากับตำรวจมาแล้ว สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคนลาวแต่งงานต่ำกว่าสิบแปดปีและสิบห้าปีนะครับผมเบิ่งคลิปเบิ่งข่าวนะครับนะ เพราะฉะนั้นก็ต่างจากประเทศไทยเฮา นะครับ สำหรับลักข้ามโขงคลิปนี้ก็เป็นที่สงสัยกันนะครับนะ สำหรับออยู่ในศีลกินในถ้ำก็อย่าแต่จีบสาวเปิดใจต่อครับก็ประมาณนี้นะครับสวัสดีครับ